สวัสดีครับ พบกับช่องชาไทย ชาแนลนะครับ ตอนนี้ ชาไทยก็มีภารกิจนะครับ มา เขาเรียกว่า มาขอโชคขอลาภนะครับ จากสถานที่หลอนนะครับ สถานที่หนึ่งนะครับ เป็น
กดไลค์กดแชร์
ต้นไม้ที่ มีหญิงสาวคนหนึ่งนะครับ ที่
ไม่ต้องล็อกก็ได้เดี๋ยวยิงทัน
อกหักในความรักนะครับก็ได้จบชีวิตลงครับ ตอนนี้เราก็ถึงนะครับ คืออยู่ข้างๆนี่ครับ
ขอใครเป็นคนจุด
เดี๋ยวเราจะไป
พี่ชายเป็นคนจุด
เดี๋ยวขอจุดธูปก่อนนะครับ
เดี๋ยวถือให้ได้
นี่จุดธูปกี่ดอก คนละดอกเหรอ
ไม่ดอกเดียวดอกนี้ดอกเดียว
ดอกเดียวพอ อ่ะ
เป็นการเชิญ
ให้อาจารย์พูดนะ
เป็นการเชิญนะครับ
เดี๋ยวขอจุดเทียนดีกว่าครับ จะได้ง่าย อุ้ยเทียนก็หัก
กลัว
นี่ครับ หมอปลาเคยบอกไว้ว่า ถ้าเรา
ให้แสงเทียนเป็นอะไร
เหมือนเป็น
นำ
สื่อ ในการ ถือเทียนไป
ต้องไปอย่างนั้นไปปักเลย
เออ
เนี่ยเดี๋ยวเราไปเลยครับ
ของช่องใครบ้างเนี่ย
นี่
ชาไทย ชาแนลครับ แล้วก็ยูโรชาแนล
เป็นคลิปใช่ไหม
ของผมเป็นคลิปของยูโรไลฟ์สดครับ
วันนี้31คนแล้วครับ
ครับ
น้องมีโฆษณาเข้าแล้วครับ เอาแล้วครับ
คือกลัว
เอาจริงไปเลยครับ
มาก็
เฮ้ย
อะไร
ไม่ยูโรอย่าร้องนะ
เป็นบ้านร้างอะมึง
หมาหอนเลย
เงียบเงียบเดี๋ยว
ตรงนี้ก็พอ
แค่นี้ก็พอนะขนลุกสู้เลยอ่ะ
ไม่ นั่งเล่นไหมครับอาจารย์
เดี๋ยวเราจะไปเล่ากันในรถแต่ว่าตอนนี้
อย่างนี้ดีกว่า
เราจะ
นั่งเล่นเลย
แล้วก็
นั่งเล่นเลย
ธูปไอ้ไข่ก็ปักเลยครับแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาดูเวลาดับ
นี่ นั่งเล่นตรงนี้เลย
แล้วปักธูปไข่เราจุดยังไงอ่ะ จุดเลยใช่ไหม
ไม่
จุดโล
อ๋อ
ไม่
เรานั่งจน
จุดขอไฟเช็คหน่อยครับ
เนี่ยจุดนี้เนี่ยนี่ ให้ผมจุดนี้ นี่ครับ ตอนนี้
ตอนนี้นะเราก็จุดธูปไข่แล้วเนาะ
จุดอันนี้เลยจุดธูปไอ้ไข่
ที่หัวเลยเผื่อ
จุด ทูบไอ้ไข่
พรุ่งนี้มีเลขอะไรเนาะ
นะ
ก็ไม่ได้มาลบหลู่อะไรนะครับ
ครับไม่ได้มาลบหลู่นะครับ
เจ้าที่เจ้าทางลูกเทวดา
มา ขอโชคขอลาภนะครับจากท่านนะครับ
สัมภเวสีนะครับแล้วก็จะทำบุญไปให้นะครับ
ครับ
จะแผ่เมตตาไปให้ โอ้ยขนลุก
อาจารย์เอาธูปนี้หมดหรือว่าธูป ไอ้ยาวให้หมดค่อยไปค่อยกลับ
ก็
นั่งเล่นก่อน
เดี๋ยวค่อยไปเล่าเรื่องอื่นในรถแต่ว่าตอนนี้ตรงนี้
ขอนั่งเล่นก่อน
ก็
ขอไปนั่งในรถ
ไม่เอานั่งนี่แหละ
เชิญไปนี่บ้านร้างนะ
เอาไม่เป็นไรหรอก เรามาดี
ทีนี้ ให้พี่ชานั่งคนเดียว
ไม่เรามาดี
เราออกไปในรถ
เขาไม่เห็นอะไรเลยเขาจะ
โอ้ยลมมาสู้เลย
อุ้ย
ยูโรนั่งนั่งนั่ง
ยูโรมึงอย่าร้องสิ
เออ มันจะทำให้
มึงอย่าดิ้นมึงนิ่งๆจำไว้แค่บอกให้นิ่งๆอย่าลุก จุดปรับลมมาเลยเนาะ
เสียงดอรอหล่อนะ เสียงด็อกเตอร์หล่อเขาบอกว่าทางเพชรคืนนี้เฮฮากัน
พอ
ได้
โอ้ย
ไหมพอไหมอาจารย์
ได้
พอแล้ว
เราจะนั่งเล่นกันอยู่นี้นะครับ
แต่เราต้องเปิดแสงใช่ไหมเพราะเขามองไม่เห็นใช่ไหมหรือจะเอาแสงจากมือถือกู
แสงมือถือด้วยนะ
แสงมือถือแต่เทียนก็เป็นอีกสื่อหนึ่งครับ อาจารย์มานั่งนี่นุ่มดีนะ
ดีขึ้นไหม ไม่เอาไม่กล้านั่งอีบ้ากูนั่งอย่างนี้แหละ
อุ้ยไม่เอา
เนี่ยผม
ไม่เห็นไหมอ่ะเห็นไหมยูโร
เป็นเกือบ20เกือบ10 นาทีแล้วกว่าจะ
ก็ไม่เป็นไร
ตอนนี้นะครับก็
แต่ไม่เห็นหน้าชาไทยไหม
สถานที่ข้างหลังนะครับก็
สลับกันอย่างนี้ดี
นั่นแหละครับ แต่ไม่อยากพูดถึง
ชาไทยนั่งหันหลังให้อะไรรู้ไหม
ก็รู้ครับ
ต้นนั้นน่ะ
รู้ครับ
อะไรไอ้ยูโรมึงอย่าร้องสิ
ยูโร
กูก็กลัวเหมือนกันนะ
พยายามหายใจลึกๆเข้าจมูก
โหนี่สิทธิ์หมอปลาจริงๆ จกร้องทักแล้วนะ
เงียบๆไว้ คือตอนนี้ ภารกิจของเรานะครับคือรอให้ธูปมันหมดเล่มนะครับ เราจะนั่งอยู่แบบนี้นะครับ
ของช่องยูโรภารกิจก็คือเรามาเยี่ยมสถานที่หลอน
ครับ
ทุกครั้งก็คือเป็นที่ที่มีเหตุการณ์จริงเกิดขึ้น แต่บอกเลยตะกี้เนี่ยลมไม่มีแล้วเห็นปะ ตะกี้นี่คือพอจุดปุ๊บ
สาธุถ้า
เขารับรู้อะ
วิญญาณ ยังอยู่ที่นี่นะครับขอให้เทียนเล่มนี้ไม่ดับ
กูขนลุกสู้
ขอให้เทียนเล่มนี้ไม่ดับนะครับ ทั้งที่ตอนนี้มีลม
ไม่มีแล้ว
ตอนนี้ไม่มีแล้ว
นิ่งมากเลย
ขอให้ถ้าเขายังอยู่จริงณที่นี้
คนพิมพ์นะครับ
ขอให้เทียนเล่มนี้
ขอพิมพ์แบบ
ไม่ดับ
พิมพ์สวัสดีก่อนครับ ค่อยไปพิมพ์บอกบนรถนะครับ ตอนนี้
เขาบอกว่าอะไร
คือภารกิจเราวันนี้คือนั่งสถานที่
ที่หลอนที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นจริง
ที่หลอน และที่ใกล้ที่สุด
เราจะบอกว่าข้างสุดอะ ข้างขวาชาไทยอะเป็นบ้านร้าง
ข้างขวาผมเป็นบ้านร้างนะครับ
แต่มองไม่เห็นอะ
เนี่ย
แล้วก็มีบ้านคนติดกัน
เป็นบ้านร้างนะครับแต่ข้างหลังเป็นต้นไม้ใหญ่นะครับ
แล้วก็เป็นป่าแล้วก็
สวัสดีครับ สวัสดี
เลยสุดไปอะเป็นแม่น้ำ ไม่ใช่แม่น้ำเป็นคลองแสนแสบ
รู้สึกไฟสว่างมากเลย
ดี
ดีนะมันมีไฟตรงนี้
ถ้าไม่มีกูตายเลยเนี่ย ทำไมกูปวดเยี่ยวอีกแล้ววะ
ก็
เดี๋ยวกู
คุณจะไทย อ่านเลย
ไม่ได้อ่านมองไม่เห็นไม่ได้ใส่แว่น
คุณชาไทยยายเห็นคนนั่งได้
เฮ้ยอย่าพูดดีอย่าพูดอย่าอ่านคอมเมนต์
มี อย่าอ่านอย่าอ่าน โอ้ย จะรู้ถือไว้ได้ ไปอยู่เป็นเพื่อน ภารกิจเราเนาะ
ครับ
ให้เขาเห็นให้ในกล้องเขาเห็นบ้างเขาจะได้ไม่หมายถึงว่าของยูโรอ่ะ
ครับ
เขาจะได้เห็นมากอยู่กันสองคน ถ่ายเลยว่าเอาถ่ายทูบใช่ไหม
นะครับถ้าวิญญาณนะครับยังอยู่นะครับ
ยุงกัด
สิ่งเดียวที่ผมจะช่วยได้ก็คือ
ทำบุญแผ่เมตตาแผ่กุศลได้
แต่สิ่งที่ผมจะทำบุญได้มันก็ต้องใช้ปัจจัย ก็ต้องช่วยนะครับ
เราจะทำบุญให้เนาะ
ตรงๆนะครับคือนี่ครับ ที่มีทางเดียวที่จะ ช่วยคุณนะครับทำบุญทำอะไรไปได้ครับ เพราะว่า ตอนนี้ผมก็ <laughs> ค่อนข้างที่จะ
ลำบาก
ลำบากเลยครับ ค่อนข้างที่จะลำบาก ถ้ามีตังก็คงดีนะว่าเดี๋ยวจะซื้อเลยเนี่ย
จะทำบุญให้เนาะ
สองตัวหรือสามตัวไป
ใครตาดีใครได้นะครับ
ใครตาดีตาได้
เห็นแล้วครับ
เดี๋ยวทำบุญให้เลย
เอาเลขเขาขึ้นแล้วเหรอ
ขึ้นแล้วครับ
ส่องไป ชัดๆ
ตาดีใครตาดีใครได้นะครับที่ทูบนะครับเป็นเลขนะครับ
เขาขึ้นแบบนี้เลยเหรอกูก็ไม่เคยจุด
ใช่ใช่มันเป็นเลข
แต่บอกเลยนะว่าตอนเราจุดธูปลมมาวูบหนึ่ง แล้วก็เงียบสงบ
ตอนนี้ตั้งแต่ ตอนนี้ก็7 นาทีนะครับที่เราเริ่มจอดรถ
ไม่มีลมเลย
แล้วก็มานั่งที่นี่
ลมนิ่งมากเลย
แต่ตอนจุดธูปครั้งแรกคือลมมาฟืบเลย
ตอนนี้
วูบลมวูบเดียวเลย
แต่ตอนนี้คือเงียบ
17 นาที
เงียบ เงียบกริบ ไม่ได้ยินเสียงนกหรือเสียงอะไรเลย
คืนนี้คงต้องไปนอนในห้องใหญ่
หรือว่าเราจะ
มาได้เลยไม่มีปัญหา
ไม่กล้า
เขาบอกเลยเนี่ยตอนนี้คือแบบ
อาจารย์ไม่เอาแป้งมาผมนี่ไป
โอ้โห
ถูต้นไม้เลย
ใครจะกล้าถูไม่เอากลัว
ผมนี่กล้าถู
เดี๋ยวนะ
กลางวันโอเค
ทำไมฟันมาแต่ฝั่งนี้ อ๋อเป็นไฟ
ไม่เป็นไรลม
มันจะส่องมา
อ๋อความร้อนใช่ไหม นิ่งสนิทมากเลยเขาบอกนะครับตอนนี้นิ่งเงียบมาก
ครับ
กล้องไม่ค่อยชัดนะครับ ชัดแล้ว
คอมเมนต์อันนั้นเลยก็อย่าอ่านนะ
ใช่
คันหัว
เฮียกูตกใจเลยอะ
อะไรอ่ะ
อ๋อมันรั้วฝั่งเขาโอเค
ในกล้อง
เขาจับเฉพาะริมรั้วไม่ให้คนเข้ามาปีนบ้านเขา
โหกว่าจะไปแต่ละตัว
อืม นี่เราก็พูดไปเรื่อยๆ
โอ้ย แต่ว่าพออยู่สักพักเริ่มคุณถ้าต้นไม้มันใหญ่มากนะ ไม่ใช่หรอกคือเราไม่ได้เอาไฟฉายมาเดี๋ยวป้าเดินไปแล้ว มองไม่เห็นตรงนั้นน่ะเปลี่ยวมากเดี๋ยวกลางวันจะพามานะกลางวัน เอาไฟส่องมานี่มานี่ส่องหน้าจะได้เห็น
นี่ผมบอก
เดี๋ยวกลางวันจะพามาจะพาสองคนนี้มาดูมันเปลี่ยว
ผม
ไหนครับพรุ่งนี้ครับ
มาก
บอกไว้ล่วงหน้าเลยครับคือผมไม่เคยมาสถานที่นี้
เปลี่ยวมาก
และผมก็ไม่ได้มาดูสถานที่ไว้ครับ
พรุ่ง
คือแบบสดๆเลยครับที่มา
นี้ไหมครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพามาตอน
ไม่ได้มาสำรวจเลยว่าที่นี่อะไรเป็นยังไงเราควรเดินตรงไหนอะไรแบบนี้
ใช่ ใช่ มีผมเคยมาคนเดียว
ครับเนี่ย
มีผมเคยมาคนเดียวและจำได้
เสียงหายต้องคุยเสียงเบาๆนะ
ไม่มีผมมาคนเดียวและจำที่นี้ได้อุ้ยลมพัดมาวูบนึง
ครับ นี่ครับ ถ้าวิญญาณมีอยู่จริงครับ
พอแล้ว
อุ้ยอย่าสิ
เทียนเล่มนี้จะไม่ดับขอให้หมด
อุ้ย
ขอให้เทียนหมด
อุ้ย
ต่อให้มีลมหรือ
กลัวจะ
ไม่มีลมนะครับ
ฉี่แตกครับ
อุ้ยตะกี้
ขอให้เทียนเล่มนี้ ไม่ดับนะครับ
เก้าเหรอ
เห็นยังเห็นยัง คือไม่ได้มานานแล้วตอนนี้พอมันพอจำได้แต่ถ้าเผื่อจะพาสองคนนี้มาตอนกลางวันจะรู้เลยว่ากลางวันก็น่ากลัวนี่เรามากลางคืนก่อนเลยอะ
ยุงกัด
สะบัดสิ
โอ้โหเต็มหมด
ลืมเอาไอ้นี่มาเนาะไอ้ที่ฉีดอะไรยุงทำไมยูโรกิ่งนี้มันหมุนไปหมุนมากิ่งเดียวเห็นไหม
ลมพัดครับ 3-4 กิ่ง
ไม่ก็แค่ก้อนเนี้ย
นี่ตรงนี้ก็หมุน
ไม่มันเหมือน
พูดให้สวยไว้ก่อนนะ
ไม่มันแปลกๆกิ่งเดียวเองดูดิ
กิ่งนี่กี่สันกิ่งเดียวเนาะ
แกว่งอยู่นั่นแหละ
มีกิ่งไหนก็คนละทิศละทางก็แล้วกัน
ไม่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 
อย่าวิ่งห้ามวิ่งจำไว้ตั้งสติอยู่ด้วยกัน
ไม่ไม่ ไม่วิ่ง คิดแค่ว่า วิทยาศาสตร์
จะได้เกิดอะไรนะ
อะไรมันเกิดขึ้นได้
จะได้เกิดอะไรนะ
วันจันทร์ครับ
ยูโร
วันเสาร์ครับ
โอเค
ปีวอก
วันเสาร์ปีวอก วันศุกร์ปีวอกโอเค พยายามชั่วหน่อย
ตอนนี้50 คนแล้วครับ
เลขครบไหม
เดี๋ยวครับผมดูเลขก่อน
ห้อง8 8
อะไรนะ
อ่านมาดิ
8 8
8 8เดี๋ยว
อ่านไปเลย
พี่ขอถ่าย
อีกตัวลองอีกตัวเดียวครับแล้วก็ไปได้เลย
โอ๊ย ไม่รู้ว่ากล้องเห็นไหม เพราะว่าใช้กล้องหน้า
โอ้ยปวดขา
เดี๋ยวขอดูตา
ยืนไม่รอด
ดีเหมือนกันไม่ต้องกลับถ้าเลขตอง จะได้ไม่เสียเงินเยอะ
อืม ผมไม่เห็นมันมืด
เอากล้องถ่ายไว้ ถ่ายเลขไว้ด้วยเวลาหมด
ครับได้
ไม่ยูโรมันไม่เห็นนะ
81มาแน่
ลองดูใหม่
ไม่ใช่81อ๋อแล้วแต่เขาเห็น
แล้วแต่เขาเห็นนี่ ซูมได้ไหม
นี่คือถ่ายวิดีโอนะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับ
เขาไม่เห็นหรอกมันมืดจะเข้าไปส่องที่ไฟ
เป็น สถานที่ที่สุดซอยครับ
เฮ้ยทำไมเราเห็นอ๋อ88จริงๆด้วย
ต้องตรงนี้ครับ ตรงนั้นเขาจะมองไม่เห็นในกล้อง ต้องสูงสูง
ธูปหมดนะครับ เทียนหมดคือภารกิจเสร็จนะครับ
เดี๋ยวเราไปเล่ากันในรถต่อ
เดี๋ยวเราไปเล่ากันต่อนะครับว่าที่มาที่ไปเป็นยังไงนะครับ
เห็นพวกเราใช่
อุ้ยหอมนะ
ก็ขอให้
มันเลข3ตัวเหรอ
นะครับ
สามตัวทำไมตัวสุดท้ายมันนานนานนะ
ถ้ามีคุณทรัพย์ในการ
บุญ
ทำบุญนะก็จะ ไปทำบุญให้นะครับผม อันนี้ก็
ใครไม่มาไม่รู้นะมัน
ใช่ครับ คือตอนนี้คือแบบ เราสัมผัสพวกอันนี้ได้มัน ตัวหรือผิวหนังของเรามันจะแบบ
ต่อจากนี้ต้องหาทีมงานเยอะๆครับ
มันจะรู้เลยว่า
ผู้ชายอะ
นี่
เป็นยังไง
ไม่ได้เรียก ไม่กล้า
ต้องหาแบบสัก5 คนเลย
ไม่ตามจริงไป2คนด้วยซ้ำ
เยอะมากก็ไม่ดีใช่ไหม
เยอะมากไม่ดี ตามจริงผมอยากถือไลฟ์สดแล้วเดินไปคนเดียวเลย
เดินไปตรงนี้สิ
มันไม่ไลฟ์สดดิ
ก็เนี่ยครับทำภารกิจ
มันไม่ไลฟ์สดดิ
แบบไป 2 คนคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบต้องมีกล้องโกโปร885ครับ
เอาจริง เดี๋ยวเราไปดู อย่าดับนะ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 
เดี๋ยวไฟจะไหม้ป่า
ไม่เราจะอยู่จนมันหมดเลย
เขาบอกว่าหมาหอน
โอ้โหมือพี่ชา
ไม่ร้อนมาก พูดอะไรไม่ออกเลย
อยู่เฉยๆครับ <laughs> ตอนนี้
ที่ครูไป งานบวช
ขออนุญาตนะ
จุแบบนี้
โอเคครับหมดแล้ว
รู้ได้ไง
รอให้เทียนเล่มนี้หมดก่อน
โอ้เทียนหมดไม่ไหวหรอก
เฮ้ยไม่เป็นไรครับอาจารย์ก็ยัง
เห็นหมดแล้วนั่นได้ไง
หมดแล้วครับ
เราก็นั่งคุยกันเล่นๆนะ
ในรถเถอะ
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวจะมีอะไรบอก
เราพูดไปแล้วว่าให้เทียนหมด
ไม่เทียนหมดมันนานไป เป็นชั่วโมงเลย
ไม่ถึงครับอาจารย์
เดี๋ยวมีอะไรจะบอกนะครับ
ถือดีกว่าตั้งก็ตั้งไม่ได้
โอ้ยมันนานนะนานกว่าจะหมด
เดี๋ยวเราไปดู ไม่นานครับนี่แป๊บเดียวเนี่ย
ไม่แป๊บนะ
เดี๋ยวขอดูข้างหน้ากล้องหน้านะครับ นี่ครับ เลขที่จุดไปนะครับ
จูโรคุยสิ หมายถึงว่าคุยกันในนั่นนะเขาพูดว่าไงบ้าง
885
เดี๋ยวค่อยคุยในรถ
นั่งลงนะ
ก็อยากมองไปที่ตรงนั้นเลย
นั่งลงนั่งลง
เอากล้องกลับมาดีดีเอากลับไปนะ
ตอนนี้ก็ นี่ครับมากัน3คนนะครับ
กลับขึ้นรถค่ะ มีคนใช้กลับขึ้นรถแล้ว
ไม่ครับเราจะอยู่จนเทียนหมดครับ
นี่ก็ดื้อเนาะ
เทียนเล่มนี้
นี่ก็ดื้ออ่ะ
นี่ เหมือนเรามาพับอะไรนะ
เดี๋ยวนะครับห้ามหันกลับมา
อุ้ย
ถ้ามันกลับมาคืออะไร
เวลาเราเดินไปแล้วห้ามหันกลับมาตรงนี้ครับ
อ๋อ โอเคแต่เราต้องดับไฟเขานะ
ไม่ ต้องกลับรถนะเรา
ไม่เราก็ไม่
ไม่แบบไม่ต้องหันมามองฝั่งนี้ครับ
แค่ทางตูด แต่เราปิดให้เขาจะดับไฟให้หมดก่อน
สาธุเด้อมืออื่นเด้อมืออื่นเด้อ
เป็น885
สามโตตรงเด้อ สามโตตรง จะได้ไปทำบุญให้ แต่เขาบอกว่า เราไม่รู้จักชื่อหรืออะไร แต่ว่าถ้าเราทำบุญเรานึกถึงเขาได้รับถึง
ใช่ ใช่เราก็แผ่เมตตาให้เขา จริงๆไม่ต้องรอหวยออกหรอกพรุ่งนี้มาตื่นมาก็ไปทำได้เลย
ใช่ตื่นมาไป
ไปทำได้เลย
ทำดีอยากไปทำเหมือนกัน
เออไปทำที่วัดได้เลย หรือหน้าปากซอยก็ใส่บาตรได้เลย
ใกล้จะหมดแล้ว
ไม่หมดหรอกอีกต้องนานน่ะกูเคยจุดเทียนกูรู้
ทำยังไงดีอ่ะ
ก็บอกเขาสิอธิษฐานว่าขอแล้ว
เทียนอยู่ได้นานจริงครับตอนไฟดับอะครับ
นานมาก
จริงเหรอ
เออ อาจารย์ก็บอกว่าขอภารกิจเสร็จแล้วขออนุญาตลานะ
เอา เอาทูบนี้หมด
ก็ถือหมดแล้ว
นิดเดียวนิดเดียว ถูกไหมทูบนี้หมด
นานนาน
ไม่นานแป๊บเดียว
ไปเถอะพอแล้ว
อาจารย์นั่งลง
พอเถอะไปแล้ว
เราขอให้ธูปอันนี้หมดอันเดียว
ไม่อันนี้
ไม่เราขออันนี้หมดแล้ว
ไม่ใช่อันนี้
อันนี้เป็นธูปเชิญ
เออพอแล้วไปเถอะ
แต่อันนั้นนะใครขอไม่เกี่ยวครับ
นาน ใช่
เราไม่ได้ขอ
ยูโร
พี่นะ
<laughs>
เห็นไหม
ไปเถอะนานบอกเขาว่าขออนุญาต
ถ้างั้นผมขออนุญาตนะครับ
ครับ
ก็ถือว่า
ทำภาษาสำเร็จ
รับรู้แล้วนะครับ
ใช่
เห็นไหม
แล้วก็ เดี๋ยวต้องเคลียร์ดีๆเพราะว่า
ใช่ไม่ให้ดับกะ
ไม่ต้องเอาใบไม้ออกครับอาจารย์
ไม่เรากดธูปให้ดับไปเลย
เหรอ
เออก็คือดับแล้วไง
ได้เหรอครับ
ก็เดี๋ยวไฟไหม้
อุ้ย เล่นโทรศัพท์จากของเลยนะ
ดับไปเลย
ก็ขออนุญาตดับนะครับ
เอามือ เอามือปัดอย่าเป่า
ก็
อันนี้
อันนี้นี่คือดอกเชิญใช่ไหมครับ ก็ขอเชิญกลับที่
อันนี้
เออ
เดิมนะครับผม ขอจบเพียง
แล้วทำไง
ก็
เท่านี้นะครับขอจบกันเพียง
กดไปกระดินกดไปกระดินให้ดับ ให้ดับจริงๆให้ชัวร์ๆนะ
ครับ โอเคครับ
อันนี้ด้วย
ขอดับเทียนก่อนนะครับ
เหยียบได้ไหมครับ
ได้ ยังมีไฟวาบๆอยู่
ยูโรดับ
ไม่ต้องปักแล้ว
ยูโรแบบเอามือพัด
เอามือปักโอเค
โอเค
อันนี้นะ
เดี๋ยว
บีบ
เอามือเอาเทียนเขี่ย
อันนี้หมดครับเพราะมันเป็นเท่าฐาน
นี่คงทำลายเลยนะ โอเค งั้นเราขอกลับรถนะ ขออนุญาตนะครับขอกลับก่อนนะครับ ไม่ต้องไปส่งผมถึงบ้านนะครับขอส่งผมข้างนอกนี้ก็พอแล้วครับเดี๋ยวทำบุญไปให้ครับ
อืม อืม
เดี๋ยวเราไปเล่ากันที่ในรถนะครับ ว่าเป็นมาอย่างไงความรู้สึก นะครับ มีใคร รู้สึกอะไรหรือว่าอะไรยังไง นะครับ
โอ้ย มันเป็นโรงงานก่อนใช่ไหมแล้วก็บริเวณนั้นน่ะมันก็มีผู้หญิงที่เขา
ครับ
อกหักความรักแล้วเขาก็เลยไปผูกคอตายใกล้ๆตรงโรงงานนั้นก็คือต้นนั้นแหละเพราะต้นนั้นใหญ่สุดกิ่งแข็งแรงสุดแล้วก็กิ่งมันไม่ได้สูง เกดูป่ะมันไม่ใช่แบบว่า
แล้วมันโดนตัดยางกิ่งตรงนั้น
อันนั้นเราก็ไม่รู้อะแต่มันไม่ใช่เป็นต้นขึ้นไปอย่างนี้แล้วต้องปีนขึ้นไปไม่ใช่นึกออกมาคนผูกคอตายไม่ใช่แหมอู้จะต้องไปปีนสูงๆไม่คือมันลำต้นที่เราเห็นน่ะไม่รู้ต้นอะไรแต่กลางวันมาดูอีกทีก็ได้
ครับ
ต้นกล้ามปูครับ
แต่มัน แล้วมันแตกออกไปอย่างเงี้ย
ต้นจามจุรีอะไรนะ
นั่นน่ะแล้วเขาก็ จะอะไรพูดมีประเด็นว่ะ
ครับ
ไม่รู้เขาตัดกิ่งนั้นไปหรือยัง เราก็ไม่รู้อาจจะยังอยู่ก็ได้เนอะเนี่ยเราก็เลยมาสถานที่หลอนว่าเราจำได้ อันนี้ที่หลอนที่หนึ่งแถวเนี้ยมีที่หลอนมีที่ที่แบบ เยอะเดี๋ยวเราค่อยพาไปในคลิปต่อๆไปแต่ว่า ต่อมาเนี่ยเวลายังเหลือใช่ไหมเราจะเล่าเรื่อง ต่อเนื่องเลยที่บอกว่า100เรื่องผีครูเบิร์ตเนอะจากช่องชาไทยมาช่องยูโรเนอะ
ครับ
ก็ตอนนี้ก็เท่ากับเป็น10เรื่องละแต่นี่มีเรื่องหนึ่งที่จะเล่าประสบการณ์ให้ฟังคือ หลายๆครั้งอ่ะที่คนตาย ไปแล้วอ่ะแล้วกลับมาบอกเหตุอ่ะ กลับมาบอกว่าตัวเอง ตายอยู่ที่นี่ หรือบางคนมาเจอเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนมาเตือนเอาง่ายๆเล่าให้ฟังอันนี้ไม่ได้เกิดขึ้นกับตัวแต่เกิดขึ้นกับลูกพี่ลูกน้องที่เป็นพี่ชาย อันนี้เกิด
เราเล่าเลยครับอาจารย์
คืออย่างนี้เสียงจู้จู้จู้อ่ะไม่รู้ชาไทยจำได้หรือเปล่าโอ้ย โอ้ย
แต่ว่าที่ผมนั่งแบบนั้นคือผมอยากให้กล้องจับได้แล้วผมค่อยไปดูย้อนหลังว่ามีอะไร
ไปดูทีหลัง
ผิดสังเกตไหม
คือกูจะบอกว่า ทุกตอนแรกทุกครั้งอ่ะจะนึกว่าเป็นเสียงจิ้งจกตอนนั้นจำได้ไหมที่บอกว่าไปงานบวชลูกศิษย์อ่ะแล้วก็นอนในห้องแล้วกุมารไปช่วยอ่ะ
ครับ
เปิดได้ไหมครับเปิดไฟอันนี้มืดหมดเลย
เปิดได้ อ๋อ
เปิดได้แต่ว่าถ้าอยู่ข้างนอกเปิดไม่ได้
อ่ะ
อ่า
เห็นไหม
ครับอาจารย์เล่าเลยครับ
อ่ะก็ที่บอกว่าได้ยินเสียงจุ๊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 แล้วเราก็สวดมนต์ไม่พอสักทีเราก็หลับไปก่อนหลับไปก่อนอ่ะเสียงจุ๊จุ๊ดังลั่นห้องเลยอย่างเงี้ยแล้วก็มานึกขึ้นมาได้ว่า โอ้ยน้องหมา โอ้โหมันที่มันเปลี่ยวมากเลยเนาะ แล้วก็ มีเสียงจุ๊จุ๊ก่อนหน้านี้ไปที่โรงแรมแห่งหนึ่งนะแล้วก็ไปนั่งเล่าเรื่องผีกันอย่างนี้แหละ แล้วกำลังเล่าอยู่อ่ะก็มีเสียงจู้จู้อ่ะซึ่ง เด็กที่นั่งอยู่ด้วยกันบอกเลยว่ามันไม่ใช่เสียงจิ้งจกวันนั้นก็ไม่มีจิ้งจกอ่ะมันเป็นโรงแรมอ่ะ คือไม่เถียงว่าจิ้งจกมันก็เข้าไปอยู่ได้แต่ว่ามันไม่ใช่อ่ะมันเป็นเสียงมันคนแบบว่าไม่เอาไม่พูดอะไรอย่างเงี้ย จู้จู้จู้อย่างเงี้ยแล้วเราก็วิ่งกันเปิงเลยอ่ะเมื่อกี้เนี่ยก็ยินเสียงจู้จู้จู้
แต่ผมไม่ได้คิดอะไรเมื่อกี้คือ
แล้วตอนที่บอกว่าอะไรใครเป็นคนบอกว่าให้เทียนหมดอ่ะลมก็มาวูบวูบ
ฟุบ
วูบ
วูบเลย
ฟุบฟุบแต่เทียนไม่ดับ
เลย ใช่
เทียนไม่ดับ
แปลกไหม
แล้วมา
เหมือนจะดับแต่ก็ไม่ดับก็เคยพูดไว้ก็พูดไว้
เนี่ยพอมาเห็น ศาลพระพรหมตรงนี้เลยแบบอุ่นใจหน่อยตะกี้ไม่เห็นเลยเห็นปะล่ะเนี่ยตะกี้จริงๆวิ่งเล่นเส้นในได้นะไม่กล้าวิ่ง ต้องออกมาตรงนี้ก่อนเลย
เนี่ยตรงนี้ครับเดี๋ยวตรงนี้มันจะเป็นแบบ ข้างศาลตรงเนี้ยใช่ไหมครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดู
ใช่ลงไปไหว้ก็ได้นะ หรือจะโผล่ขึ้นไปจากบนนี้ก็ได้นะ
นี่ครับข้างหน้าเป็นศาล
นี่ตรงนี้ก็เป็น ศาลเก่าที่
อ๋อ
สิ่งอะไรนะครับที่เขาบอกมาอยู่ที่หมอปลาบอกมาอยู่
เห็นเหรอไม่เห็นหรอก เห็นเหรอไม่เห็น เห็นปะ ไม่เห็นนะ เราเอาอันนี้ไปสาดนะ
โอ้ย
นี่อะไร
ตกใจหมดเลยนึกว่าอะไร
นี่ไงสาดไปแบบนี้เห็นไหม
อืม
เห็นไหมเนี่ย
นี่ใช่ทั้งนั้น
นี่เราต้องจับรถเหรอ
เปล่าจะให้เห็นไง
อ๋อ
จะเอากล้องกลับเห็นไหม
เห็นครับ โอเคครับ ไปไหนกันเด็กๆดูสถานที่หลอน
ภารกิจเสร็จแล้วมาที่หลอน
กลับบ้านสวดมนต์และแผ่เมตตาให้เขานะ
ใช่เนี่ยเต็มเลย
สัมภเวสีอยู่อย่าทัก
เนี่ยศาลพระพรหม
ยังมีที่ไหนอีกครับไหมครับแบบที่แบบมีศาลอะไรอย่างเงี้ยเยอะ
ไม่คือตรงเนี้ยเขาเอามาทิ้งเพราะว่า ยังไงเดียเหมือนกับว่า
กับคนที่แบบไม่บูชาแล้วอ่ะคือไม่เล่นของไม่ดูแลแม่นี่แล้วอะ
คือ หนึ่งไม่เล่นของสองคือไอ้นี่แล้วอ่ะคือแบบมันหมดไอ้นี่แล้วอ่ะโอ้ยไม่เอาไม่ไปดีกว่ากลัว
ๆลองเข้าไปดูครับ
ทางไหนอ่ะ นี่เราจะไปไหนครับอาจารย์
มันจะออกแล้วไงแต่ว่าถ้าวนไปก็คือมันก็ให้ดูว่าหมู่บ้านนี้มันเปลี่ยวแค่ไหนอ่ะ เห็นปะล่ะ
เปลี่ยวเปลี่ยวครับ
ไม่น่ามาอยู่เลยอ่ะแต่ก็มีคนอยู่นะแต่แบบว่า
มันก็เลือกไม่ได้ครับอาจารย์คือแบบมันได้สร้างบ้านไว้แล้วก็ต้องอยู่
ภาวนา ภาวนาคาถา มหาจักรอะไรพัดใช่ไหมครับแผ่
มหาจักรพรรดินะ
ให้เขาด้วย
นะโมพุทธายะ เอ้ยไม่เอ้ยบทอะไรว่าผมท่องได้อยู่อะ
ยันทุนนิมิตะ
เลขตัวไหนใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับ
กลับไปดูตอนแรกๆนะครับ
อุททานอันโทนะโมพุทธายะ ไม่ใช่
คืองงอ่ะ
จำไม่ได้ผมไม่ได้
มันมาอยู่หมู่บ้านนี้ได้ยังไงคือแบบ
บทสวดอะไรอ่ะ
โอ้ย